16-12 ชู2คะแนนลงไป ตามมาแล้วครับ ถ้าพลาดมายกหลอกถอยออกมา2คะแนนไม่ลงแต่ยังได้อยู่
ชิงที่3นะคะท่าเสากับ
โดดเข้าไปข้างในขวางลงไปครับนี่ครับ
จังหวัดตากไม่แน่ใจว่าชื่อทีมอะไร
พิษณุโลกออคิดขยับเหนือไป 17-14 อ้าวกรรมการชี้แล้วครับแม่ สนามที่1นะครับชิงที่3นะครับชิงที่3รุ่นเยาวชนนะครับ เป็นการพบกันนะครับ เวสเทิร์นแม่สอดนะครับพบกับท่าเสานะครับ
เวสเทิร์นแม่สอดกับท่าเสาสีแดงนะคะ
เอาโดนแย่งไหมครับโรงแรมพิษณุโลกออคิดต่อบอลขึ้นมา ลูกออกไป เวลาไม่ถึง1 นาที สุโชคชัยครับได้ครับได้ครับขวางนี้ติดครับ เป็นพิษณุโลกออคิดครับ จังหวะยังไงครับ40 วิ ขวางซ้ายลงไป โอ้โหดูท่าดูท่าโอ้โหตายแล้ว แกจะบินแล้วครับ 38 วินาทีนะครับ คะแนนนะครับ18-14นะครับพิษณุโลกออคิดนำนะครับ โอ้ลูกนี้ไม่ลงโดน rebound ยังไงครับ <laughs> ต่อครับสุโชคชัยถึงจังหวะโอ้โหฮอกออกมา ไม่ลง พิษณุโลกออคิดครับได้บอลมา เคาะ ครับคืออ้อยังไงครับแม่โดนดักอยากได้ไหมยังไงครับ
1 เท่า
เป็นทางพิษณุโลกออคิดวางลงไปอีกหนึ่งลูกครับแม่ โยงลูกที่2คะแนนลงไปถูโชคชัยตามมาครับ16-19บอลอยู่ที่พิษณุโลกออคิดเวลาด้วยครับต้องเล่นแล้วครับโอ้โห ต้องตัดฟาวล์แล้วครับตอนนี้
2-1
เดี๋ยวชิงที่1นะครับชิงที่1เด็กนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ สนามที่2นี่แหละครับสนามที่2นี่แหละครับชิงที่ 1 รุ่นเยาวชนนะครับ
3-2 ท่าเสานำ
เอาครับ เกครับ
3 เท่า
โดนรีบาวเป็นพิษณุโลกออคิดครับแจ็คกี้พาออกมาด้านนอก พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ทราบครับผู้หญิงใครชนะครับที่หนึ่งครับ โต๊ะกลางที่หนึ่งครับใครชนะครับ ก็รอบชิงชนะเลิศนะครับก็โรงแรมพิษณุโลกออคิดเอาเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ที่สองก็จะเป็นชูโชคชัยเอ ส่วนรุ่นประชาชนหญิงครับที่หนึ่งนะครับเทพนกยูงนะครับ ที่สองก็จะเป็นโบราณ ต่อไปนะครับสนามที่สองนะครับเป็นคู่ชิงนะครับชิงชนะเลิศนะครับ ในรุ่น เยาวชนนะครับเยาวชนชายเป็นการพบกัน ระหว่าง
4-3เขานำ
เมืองตากครับเมืองตากกับลูกหมี
เริ่มเหนื่อยนะคะ
ส่วนทางสนามที่หนึ่งนี่ชิงนะครับชิงที่สามนะครับชนะไปที่สาม
ตาม1 แต้มนะคะ 4-3
เมืองตากชื่อที่หนึ่งครับ ครับเลือกดูนะครับจะดูชิงที่สามหรือจะดูชิงที่หนึ่งนะครับชิงที่สามสนามหนึ่งชิงที่หนึ่งสนามสองโอ้โหของจองดีว่ะ มาดูชิงที่หนึ่งดีกว่าครับ โอ้โหเต็มไป เมืองตาก เมืองตากนี่สีขาวนะครับ ลูกหมีสีม่วง
ได้2คะแนนเป็น 6-5ค่ะเรานำ
บอลอยู่ที่ลูกหมี ลูกหมีขอขึ้นมาตัวพอๆกันนะครับ ไซส์ก็พอๆกันนะครับ ไม่ลง มีเสียงนกหวีด จะเป็นทางฝั่งลูกหมีนะครับจะได้บุกต่อนะครับ ลูกหมีบุก
เมื่อกี้2ลูกคะแนนไม่ขึ้น
ประกาศ เป่าแล้วนะครับ
คะแนนไม่ขึ้นเหรอคะไม่ได้เหรอคะที่ยิง2อ่ะ มันต้องเป็น6-5แล้วนะคะ เราต้องนำสิคะ เอาเหรอคะเอาถูกแล้วเนาะ อ๋อ
สำหรับ
4
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับทีมนะครับทีมบาสเกตบอลที่ได้รับรางวัลนะครับ เดี๋ยวยังไงกรุณารอรับรางวัลนะครับแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ขอไม่เป็นรองเท้าแตะนะครับ
เรานำคะแนนเราฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
นิดนึงนะครับขอเป็นทางการสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องมีการ
ก็เป็น 6เราได้6 ใช่ไหมคะ
มีวิธีมอบรางวัลนะครับ มีวิธีมอบถ้วยแล้วก็เงินรางวัลนะครับ
7-5
ในส่วนของแม่งานนะครับจะเป็นเทศบาล เมืองอุตรดิตถ์นะครับ ยังไงขอแต่งกายสุภาพนิดนึงครับนักกีฬานะครับ มาดูกันต่อ เมืองตากยังไงครับ
โอ้เยี่ยม8-5ค่ะ
แตะไปแตะมาครับเอาหัวแตะทีนึง โยกเข้าไปแล้วหวางลูกนี้ลงไปโอ้โห
8-6ค่ะ ท่าเสานำ
มีเสียงนกหวีด
9-6ค่ะ
เป็นทางลูกหมีครับ
ขอเวลานอกนะคะ
โอ้โหโอ้โหยังไงครับ
ตอนนี้ดีมเจ็บขา
ลูกนี้ rebound แย่งกันแต่ยังได้อยู่ครับ ขอมาอีกครับลูกนี้ เป่าแล้วเป่าแล้วครับแม่ ขอมาลูกหมี1-2โดนเคลียร์ครับ เหมืองตาก
เหลือเวลาอีก1 นาที 50 วินาทีนะคะ
ยังไงหมุนยังไงครับโอ้โดนลุมครับ
เรานำอยู่ที่9-6
เคาะมาหนีมาเวิร์ดลูกนี้โอ้โห rebound ครับสูงยาวครับแหมลูกหมีนี่มีตัวสูงยาว เวลาเหลือ3 นาทีกว่าๆนะครับแหมคะแนนน่ารักนะครับ0-1โอ้โหลอยขึ้นไปซ้ำลงไปครับ
เวลาอีก1 นาทีนะคะ คะแนน9-6
บอลอยู่ที่เมืองตากครับเมืองตากเคาะมาออกด้านนอกดึงจังหวะครับโอ้โห step back ออกไปยิงครับ ไม่ลงครับ ยังได้นะครับโอ้ขยันครับขยันจริงครับนี่ครับตัวเล็กไหวครับ ยังได้โดนเคลียร์โอ้โห ไม่มีอะไรครับแหมมีสมาธินะครับ สองสนามนะครับนกหวีดเป่าสองสนามนะครับ มีสมาธินิดนึง ขอมาหมุนวางลูกนี้ไม่ลง rebound ได้ซ้ำอีกทีไม่ลง เหมือนตาครับเคาะมา วางเลย ผูกขิงแกกันอยู่ เป็นลูกหมีครับ ลอดขาไปทีเข้าไปอีกทีหนึ่ง
59 วินาที
มีเสียงนกหวีด ชูลูกโทษครับไวลง เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวนะครับ ลูกหมี เมืองตากจะได้บุกครับขอมาไว้ครับโอ้โห เปลี่ยนทางมาลูกนี้ แอร์บอลไปครับ ลูกหมีบุกครับ พอขึ้นมาคืนไหมเพื่อนครับยืดวางลงไปเนี่ยโอ้โหสูงยาว บังตาครับพอขึ้นมาจำชูลูกนี้เลยครับ ลูกหมียังได้ครับ เคาะมาเข้ามาข้างในมาได้เพื่อนโอ้โหหยุดจังหวะหนึ่งทีครับซ้ำลงไป คะแนนขยับขึ้นมา3เท่ากัน เว้ยลูกนี้โอ้โห
เริ่มมีอารมณ์นะคะ เริ่มมีอารมณ์
เป็นจังหวะแล้วครับเคาะคืนมาให้เพื่อน โยกไปซ้ายหมุนคืน คุกคิกคุกคิกลูกออกไป มีสมาธิครับมีสมาธินะครับแหมจังหวะนกหวีดนะครับ
50 วินาทีนะคะ
สนามหนึ่งก็สนุกครับ ขอเวลานอก สนามสองขอเวลานอกครับตอนนี้ก็ดูสนามหนึ่งครับชิงที่ 3 ใครชนะที่ 3ลูกนี้ยังไงครับ
8 7 7 ต่อ 9 ค่ะ
หลุดออกไป
อีก 22 วินาทีนะคะ 7-9 เรานำอยู่ มีความเดือดเล็กๆนะคะ
ออกมาครับท่าเสา ไม่ลง
9 8 7 6 5 4
ถูกยังอยู่ท่าเสานะครับฝั่งนู้น
3
ดึงออกมา
2 1
เคาะดู
หมดเวลาค่ะ ท่าเสาชนะไปด้วยสกอร์
จบไปแล้วครับชิงที่3ก็
9 ต่อ 7 นะคะ
ท่าเสาใช่ไหมครับ
ก็ได้ที่ 3 ไปนะคะ
มาครับคู่สุดท้ายแล้วครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับไม่มีแล้วครับสิ้นสุดทันที